เป็นที่เที่ยวที่เดินทางง่าย และไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก เป็นที่เที่ยวที่นำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอารยธรรมจีน ที่ยาวนานถึง 5,000 ปี สวยงามด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์จีน เป็นที่เที่ยวที่ถูกสร้างโดยจำลองมาจากเมืองลี่เจียงของประเทศจีน เมืองโบราณมรดกโลกที่มีความเก่าแก่ และทรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรมของจีนโบราณ ครับ ที่เที่ยวแห่งนี้คือ อุทยานมังกรสวรรค์ จังหวัดสุพรรณบุรี เราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือประมาณ 100 กิโลเมตร เราก็มาถึงอุทยานมังกรสวรรค์ สวัสดีครับ เที่ยวไม่ยากกับหน่องสายสองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ส่วนข้างหลังผมนะครับก็คือแลนด์มาร์คดังนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรี นั่นก็คืออุทยานมังกรสวรรค์นะครับ ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปครับไป อุทยานมังกรสวรรค์ ตั้งอยู่ภายในบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539 เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีความโดดเด่นอยู่ที่รูปปั้นมังกรขนาดใหญ่ ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในอุทยานมังกรสวรรค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่นี่นะครับอุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีจะมีอยู่ด้วยกัน 4 จุดไฮไลท์ด้วยกันนะครับสำหรับข้างหลังผมนะครับคือจุดไฮไลท์แรกนะครับก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับข้างในจะมีที่อะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะบูชาบ้างนะครับแล้วก็ชมความงามได้ขนาดไหนตามไปเลยครับไป ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี เป็นสถานที่เคารพของชาวไทยเชื้อสายจีน ที่แวะเวียนมากราบไหว้ขอพร ซึ่งเชื่อว่าหากได้มากราบไหว้แล้ว จะนำมาซึ่งโชคลาภความร่ำรวย ความสำเร็จ และความสุข อีกทั้งยังเป็นสถานที่รวบรวมเรื่องราว รูปแบบวิถีชีวิตของชนชาวจีน ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชนชาวไทย มาตั้งแต่อดีตอีกด้วยครับ บริเวณศาลาด้านนอก ก่อนถึงตัวศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จะมีเทวรูปจำลอง พระอิศวรและพระนารายณ์สวมหมวกเติร์กให้เราสักการะและสามารถปิดทองที่องค์เทวรูปได้ครับ เดิมศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี เป็นศาลไม้ทรงไทย ที่ภายในประดิษฐานเจ้าพ่อหลักเมือง เป็นเทวรูปสลักหินนูนต่ำรูปพระอิศวรและพระนารายณ์สวมหมวกเติร์กเป็นศิลปะเขมรในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ที่มีอายุประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ปีมาแล้ว มีพระนามว่าพระโพธิสัตว์อวโลติเกศวรหรือพระนารายณ์สี่กร ในปัจจุบันได้มีการสร้างวิหารคลุมศาลไม้ทรงไทยเดิมเอาไว้อีกทีครับ นอกจากนี้ด้านหลังของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ยังมีซุ้มเทพเจ้าอยู่ทั้งสองข้าง ให้เราได้สามารถสักการะและขอพรอีกด้วยครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่อุทยานมังกรสวรรค์นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดที่2นะครับสำหรับการมาที่อุทยานมังกรสวรรค์นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างหน้า พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันธุ์มังกรนะครับ ข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมเลยครับไป ไฮไลท์ที่ 2 จะอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ โดยจุดที่เราจะไปคือ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันธุ์มังกร ที่อยู่ใต้ตัวมังกรขนาดใหญ่ ที่ถูกสร้างตามลักษณะความเชื่อของคนจีนแต่โบราณ มีความยาว 135 เมตร สูง 35 เมตร และกว้าง 18 เมตร การเข้าชมภายในพิพิธภัณฑ์ จะต้องซื้อบัตรเข้าชมราคา 99 บาทต่อคน และจะต้องใส่ถุงรองเท้าด้วยครับ แต่รับรองว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปครับ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่บรรยายให้ความรู้ตลอดการเดินชมประมาณ 1 ชั่วโมงครับ บริเวณห้องโถงทางเข้า จะมีรูปปั้นมังกรทองคำ ป้ายแสดงวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ และรายละเอียดห้องจัดแสดงต่างๆ ป้ายคำบรรยายทั้งหมด 3 ภาษาครับ เริ่มต้นด้วยการเข้าชมวิดีโอ วัตถุประสงค์ของการสร้างพิพิธภัณฑ์ ที่ห้องต้นธารมังกร เป็นวิดีโอที่ใช้ตัวการ์ตูนมังกรมาเป็นผู้ดำเนินเรื่องเล่าเรื่องราวภายในส่วนจัดแสดงที่จะเล่าประวัติศาสตร์ของจีนโดยแบ่งออกเป็นห้องจัดแสดงทั้งหมด 18 ห้องด้วยกันครับ ในแต่ละห้อง จะมีแสงสีเสียง และเทคนิคพิเศษในการทำให้ พิพิธภัณฑ์มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ช่วยลดทอนความยากของการเข้าถึงเนื้อหาในลักษณะประวัติศาสตร์ได้อย่างดีเยี่ยมครับ เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์อารยธรรมของชาวจีน ย้อนหลังไปถึง 5,000 ปี ที่จะอธิบายตั้งแต่การกำเนิดแนวคิดและคติชีวิตของชาวจีน รวมไปถึง ประวัติศาสตร์โดยย่อของราชวงศ์ต่างๆ ใครอินในเรื่องราวของวรรณคดีที่เป็นตำนานอย่างสามก๊ก หรือ ละครที่สร้างความโด่งดังให้กับประเทศจีนอย่างเป่าปุ้นจิ้นก็มีหุ่นจำลองอยู่ที่นี่อีกด้วยครับ นอกจากนี้ ยังมีการรวบรวมความเป็นมาของชาวจีนในประเทศไทย มาจัดแสดงให้เราชมด้วย และยังมีห้องที่แสดงประวัติศาสตร์การก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ชมด้วยครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าที่นี่จำลองความเป็นประเทศจีนมาไว้ให้ได้ศึกษาและเพลิดเพลินอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับ ตรงบริเวณก่อนถึงทางออกของพิพิธภัณฑ์ จะมีศูนย์จำหน่ายของที่ระลึก ให้เราได้ช้อปปิ้งกันด้วยครับ และตรงทางเดินทางออกรอบฐานมังกร เราจะพบกับจิตรกรรมปูนปั้นแบบนูนต่ำ เรื่องราวเซียนต่างๆ ตามความเชื่อของชาวจีน ที่สวยงามมากๆครับ เมื่อออกจากพิพิธภัณฑ์แล้ว เราจะเจอกับแผ่นศิลาจารึก แผ่นดินงามนามสยาม ที่อยู่คู่กับเต่ามังกร ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์จะมีรูปปั้น 18 อรหันต์ ในท่าทางรำมวยจีนที่ดูปราดเปรียวดีครับ หลังจากนั้นเราเดินต่อไปยังไฮไลท์แห่งที่ 3 ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง มองจากมุมนี้จะเห็นหอคอยชมวิวครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ด้านหน้าของจุดไฮไลท์จุดที่3นะครับของอุทยานมังกรสวรรค์นะครับที่นี่มีชื่อว่า หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาจำลอง ภายในหมู่บ้านลี่เจียงนะครับที่เมืองจีนเอามาไว้ที่นี่นะครับ ข้างในจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะครับตามไปเลยครับไป ไฮไลท์ที่ 3 หมู่บ้านมังกรสวรรค์ ตั้งอยู่ภายในอุทยานมังกรสวรรค์ ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันธุ์มังกร ที่นี่เป็นหมู่บ้านจีนโบราณ ที่จำลองเมืองลี่เจียง เมืองเก่าแก่โบราณกว่า 800 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกของประเทศจีนมาไว้อย่างประณีต ตรงบริเวณทางเข้า จะมีประติมากรรมที่งดงาม อย่างเสามังกรฟ้าจากเมืองฉงอู่ ส่งตรงมาจากเมืองจีน2ต้นมาให้ได้สัมผัสครับ ด้านหลังจะมีหอคอยชมวิว ที่เราสามารถขึ้นไปชมวิวแบบ 360 องศา โดยรอบของอุทยานมังกรสวรรค์จากมุมสูงอีกด้วยครับ ที่หอคอยชมวิว เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 4 โมงเย็นทุกวันครับ ภายในหมู่บ้านมังกรสวรรค์ ออกแบบได้สวยงามลงตัว ด้วยสถาปัตยกรรมจีน สวยงามตามต้นฉบับ เหมือนได้เดินเข้าไปในหมู่บ้านโบราณของเมืองจีนจริง ๆ เลยทีเดียวครับ มีมุมเก๋ๆให้เดินถ่ายรูปเพียบเลยครับ บ้านแต่ละหลังทั้งทางซ้ายและทางขวา จะเป็นร้านขายอาหารต่างๆ เริ่มต้นที่ร้านโรงเตี๊ยม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายอาหารด้วยเช่นกันครับ มาที่นี่แล้ว รับรองไม่อดครับ ส่วนทางเดินตรงกลาง จัดไว้สำหรับเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกของดีจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สำหรับคนที่อยากผ่อนคลายสบายตัว ลองมาใช้บริการของโรงนวด ดูก็น่าจะหายเมื่อยเป็นปลิดทิ้งทีเดียวครับ ตรงทางเข้าอีกฝั่งด้านใน จะเป็นทางเข้าฝั่งที่จอดรถ จะมีซุ้มประตู และสะพานข้ามคลองสไตล์จีนโบราณครับ ใครที่ชอบในความอลังการงานสร้างของสถาปัตยกรรมจีน วันนี้ไม่ต้องไปไกลแล้วครับ เพราะที่นี่หมู่บ้านมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรี นี่มันลี่เจียงในไทยชัดๆ สวยเหมือนได้ไปเมืองจีนเลยครับ จากหมู่บ้านมังกรสวรรค์ เราเดินออกมาด้านหน้าของอุทยานมังกรสวรรค์อีกครับ เราจะพบกับไฮไลท์ที่ 4 ครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ไฮไลท์จุดที่ 4 แล้วนะครับสำหรับอุทยานมังกรสวรรค์นะครับไฮไลท์ตรงนี้ไฮไลท์ที่4เนี่ยเขาเรียกว่าอุทยานพุทธบัญชา (พระยูไล) นะครับ ข้างในจะมีอะไรให้เรากราบสักการะบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับไป ไฮไลท์ที่ 4 อุทยานพุทธบัญชา (พระยูไล) ตั้งอยู่ในบริเวณอุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรี ภายในอุทยานจะมีเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมสีขาวมุก แบบจีนสูง 5 ชั้น ความสูงของเจดีย์ 28 เมตร กว้าง 17 เมตร ตรงบริเวณทางเข้าอุทยานด้านนอกเจดีย์จะมีท้าวเวสสุวรรณเงินทองสององค์ตั้งอยู่ตรงบริเวณหน้าประตูทางเข้า ทำด้วยหินหยกขาวจากประเทศเวียดนาม รอบๆองค์เจดีย์มี ท้าวจตุโลกบาลสี่ทิศ ประดิษฐานอยู่ภายในเก๋งจีนสี่หลัง คอยปกปักรักษาองค์เจดีย์ครับ โดยรอบของบริเวณอุทยาน มีการจัดสวนที่สวยงาม มีต้นไม้ใหญ่อันร่มรื่น เพื่อให้ผู้เข้ามากราบไหว้มีความสุข สงบร่มเย็น ภายในองค์เจดีย์เป็นที่ประดิษฐาน องค์พระยูไล หล่อด้วยทองเหลือง ที่มีขนาดความสูง 3 เมตร หน้าตักกว้าง 89.99 นิ้ว รามประทับนั่งบนปัทมาสน์หรือบัลลังก์ดอกบัว มือถือเจดีย์บุ๋งเซียง พระพักตร์เปี่ยมด้วยความเมตตา บนอุระมีสัญลักษณ์สวัสดิกะ หรือว่าน อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขสวัสดี และที่หัวใจบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ โดยรอบองค์พระยูไล รายล้อมด้วยพระอรหันต์จำนวน 18 องค์ ที่หล่อด้วยทองเหลือง ดูแล้วสวยงามมากครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ อุทยานมังกรสวรรค์ ที่รวบรวมความสวยงามของสถาปัตยกรรมสไตล์จีน เป็นสถานที่เที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ที่เราสามารถเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ อุทยานมังกรสวรรค์ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นทุกวันครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับที่นี่นะครับ อุทยานมังกรสวรรค์นะครับ แลนด์มาร์คไฮไลท์ดังนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีโอกาสได้ผ่านมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมขอแนะนำนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับลองมาเที่ยวที่นี่นะครับ อุทยานมังกรสวรรค์นะครับสำหรับในตอนถัดไปเราจะไปกันที่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามชมกันด้วยนะครับ แต่ก่อนจากกันในตอนนี้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับเที่ยวไม่ยากกับnongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ